สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มุมน่ารักน่ารักของสามี วิกกี้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าบ่าว ยอมทุ่มสุดตัวเพื่อที่จะได้เจอเจ้าสาว เรียกว่าผ่านไปแล้วสำหรับงานแต่งงานของพระเอกหน้าเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์จูงมือภรรยาสาวหน้าหมวย วิกกี้เข้าประตูวิวาห์อย่างชื่นมื่น ล่าสุดวิกกี้ได้ออกมาเผยภาพพร้อมข้อความผ่าน ไอ จี เป็นการบรรยายภายในงานช่วงหนึ่งที่เจ้าบ่าวกำลังยกขันหมากมาสู่ขอ ทางด้านเจ้าบ่าวเองได้มาเจอกับการกั้นประตูเงินประตูทองที่ต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะผ่านประตูไปให้ได้ โดยโพสต์ระบุข้อความว่า โมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าบ่าวที่ต้องขอบคุณพี่ๆช่างภาพที่เก็บความทรงจำนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ